กรรชัยค่ะ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี้ก็ได้ชื่อว่าเจ้าชู้ก็ดูนะคะเมื่อก่อน
คาสโนวาตัวพ่อเลยค่ะอืม
เวลามีเรื่องมีราวจำกันได้ใช่ไหมคะ แต่ตั้งแต่แต่งงานมีลูกไปเนี่ยยังกับคนละคนเนี่ยคือคุณหนุ่มก็บอกว่าอาจจะด้วยการเวลาที่ผ่านไปคุณวุฒิวัยวุฒินะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ทำให้เขาเนี่ยนิ่งมากขึ้นโดยเฉพาะตอนนี้น้องมายูลูกสาวเนี่ยอายุขวบเศษละโตขึ้นเรียนรู้ขึ้น ทางคุณหนุ่มก็จดจ่ออยู่ที่การเติบโตของลูกสาวเขาก็เป็นห่วงเป็นใยนะคะ
ค่ะ อืม
ห่วงไปถึงอนาคตเลยค่ะว่าโตขึ้นเนี่ยหนูจะมีอนาคตยังไงแล้วก็ที่สำคัญค่ะ กลัวลูกจะไปเจอผู้ชายไม่ดีอันไหนคะคุณพ่อหืนุ่มคิดยังไงบอกกันค่ะ
อ ม
พูดตรงๆเลยนะพูดแบบไม่แอปนะ ก็ถ้าเกิดโตขึ้นไปก็กลัวลูกเสียสาวก่อนกำหนดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอมีลูกสาวแล้วมันก็จะมีกลัวอยู่เรื่องเดียวนี่แหละก็คือเรื่องแบบไปเจอคู่ครองที่ไม่ดีหรือไปเจออะไรที่มันแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เคยคิดว่าถ้ามีตอนนี้พอมีลูกสาวก็ไม่อยากมีลูกชายเหมือนกันเพราะกลัวเหมือนกันว่าลูกชายกลัวจะเป็นเหมือนมดดำ อะไรอย่างเงี้ยเออ ไม่คือจริงๆก็ผู้ชายเนี่ยน่ากลัวสองอย่างคือหนึ่งเนี่ยกลัวเป็นเหมือนมดดำกับสองเนี่ยคือกลัวว่าลูกจะเป็นนักเลง เกเรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบบอกเขาว่าผู้ชายมันมาแบบนี้มันเป็นอย่างนี้นะมันอะไรอย่างเงี้ยคุณต้องใช้วิธีสอนเขาอะไรเงี้ยอยู่ที่ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรอย่างเงี้ย
นี่ไง นี่ไงเขาบอกคนเจ้าชู้จะเป็นอย่างนี้แหละ เวลามีลูกขึ้นมาเนี่ยก็จะเป็นห่วงลูกสาวแบบตัวเองทำไว้เยอะป่ะ
อืม ใช่
อย่าเล่นนะ
<laughs> อย่าเล่นอย่าเล่นคือสังเกตนะว่าแบบผู้ชายเจ้าชู้นี่ส่วนใหญ่จะมีลูกสาวกันอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะคะก็เหมือนกับ
เออ เออ เออเออ
ให้ได้คิดนะว่าหนุ่มๆทำอะไรลงไปบ้างอะไรอย่างนี้อ่ะ
ขำๆอ่ะ
ขำๆนะคะคุณหนุ่มค่ะอืม
จ้ะ